สวัสดีครับ วันนี้นำมาดูอินทผลัมโคไนซีนะครับ นี่ดูสีดูครับ สีเริ่มมาเลยครับ ต้นนี้มีอยู่สี่จัน ห้าจันครับ รุ่นเดียวกันมีสี่จัน มารุ่นหลังอีกจันหนึ่ง นี่ครับ มาดูนี่ ดูจันที่สองครับนี่ จันที่สอง ดูสีดูครับ สีกำลังจะสวย กำลังมาครับ ต้นอินทผลัมต้นนี้เป็นต้นที่อายุ 4 ปีกว่าครับ ปีนี้ปีแรกที่ให้ผลผลิตครับ ดูนะ นี่ผสมมาได้ 101 วันวันนี้ครับนี่ โคไนซีเนื้อเยื่อครับ อันนี้เป็นจันรุ่นสองครับนี่ ยังไม่ออก สียังไม่มา รุ่นนี้มีทั้งหมดหกต้นครับ มาปลูกหกต้น แต่ให้ผลผลิตสองต้น ต้นหนึ่งออกจันเดียว ต้นนี้มีห้าจัน พอได้ชิมอยู่ครับ นี่แหละปีแรกที่ออกให้ผลผลิต โคไนซีเนื้อเยื่อครับ สีกำลังจะสวยครับ ดูดี ดูลูกใช้ได้อยู่ นู้นอีกจันหนึ่งครับนั่น เป็นจันที่สี่ครับนี่ ที่มองเห็นอยู่หนึ่งครับ จันไม่ใหญ่เท่าไรครับ ให้ผลผลิตปีแรก นี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนู้นอยู่ฝากกันไปครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ยังไม่ทันให้ผลผลิตเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ